ก็สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมก็พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม มาเที่ยวชมที่จังหวัด หนองคาย นะครับผม ก็มาแบบรีบเร่งแบบ ด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะครับผมเพราะว่าผมก็จะมาเอาของไปขายนะครับผม ก็จะถ้าจะทำแต่ YouTube อย่างเดียวก็อย่างว่านะครับผมผมก็จะไม่มีทุนนะครับผมก็เลยไปเอาของที่หนองคาย มาขายนะครับผมก็ ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับผมตอนนี้ผมก็พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเที่ยวชมที่ตลาดท่าเสด็จนะครับผม ท่าเสด็จที่หนองคายนะครับก็มี ของหลายอย่างครับก็มี น้องๆนิสิตนักศึกษานะครับผมมาเดิน ริบเลาะ แถวท่าเสด็จนะครับก็มาดูสิ่งของมีเครื่องประดับประดานะครับผม ก็มี เป็นสร้อยเป็นสังวาลนะครับ มีแต่ของ แบบ แต่งชุดแบบไทยๆนะครับ ออกลักษณะแบบ พื้นบ้านแบบสปป.ประเทศลาวก็มีนะครับผมก็จะมีผ้าไหมขิด ไหมแท้ไหมเทียมก็มีหมดนะครับผม มีก็ มีเครื่องเงินนะครับผมเครื่องเงินและก็ เสื้อผ้า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผม ก็เดินตามน้องนิสิตนักศึกษาก็แผนรูปไปด้วยนะครับผมดูน้องเขาก็อายๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นร้านเครื่องเงินนะครับผมผ่านไปดีเลยนั้นผมก็รีบมากนะครับผมผมก็แบบว่าผมไปแบบรีบนะครับเพราะว่ามันไกลนะครับผม จากที่ผมอยู่ไปถึงหนองคายก็ประมาณ สองร้อยกว่ากิโลนะครับผม สองร้อย สองร้อยหลักนะครับสองร้อยกิโล ทีนี้ ขาไปมันจะ ลำบากนะครับ นั่งมอเตอร์ไซค์ก็ <laughs> เจ็บ เนื้อเจ็บตัวนะครับผม <laughs> เจ็บตูดนะครับ <laughs> มันได้นั่งรถนานนะครับผม ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าไม่ใช่วันหยุดแล้วก็ ไม่ใช่เทศกาลนะครับผมถ้ามีช่วง บุญบุญบั้งไฟนะครับผม ออกพรรษาอย่างนี้นะครับผม แข่งเรืออย่างนี้นะครับผมก็จะ มีผู้คน มากมายนะครับผมมาจากสารทิศนะครับผม มาเที่ยวชมที่หนองคายนะครับผม ก็ได้แวะเวียน มากราบหลวงพ่อพระไสยด้วยนะครับผม ก็อันนี้ก็มีนิสิตนักศึกษานะครับผม น้องๆอยู่ระดับปวชนะครับผม ก็มาเที่ยวท่าเสด็จนะครับผมผมก็มาถึงลานนี้แล้วนะครับผม นี่นะครับผมสิ่งที่จะมาเอานี่นะครับผมก็คือ เราก็มาเลือกดูผ้าสบายขิด ที่ร้านแห่งนี้กันนะครับ ว่าจะสวยงามมากขนาดไหนนะครับ เราก็จะเข้าไปเลือกดูเลือกชมกันนะครับผม ไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าผมก็จะต้องขายของนะครับผม มาซื้อของไปขายนะครับผมไม่ไหวแล้วนะครับผมก็ ต้องดำเนินต่อไปนะครับผม มี มีผืนไหนบ้างครับ อันนี้คือผ้าที่เราจะซื้อนะครับผมเป็นผ้าสบายนะครับผม มี มีทุกสีนะครับผมมี เยอะสีมากนะครับผม อันนี้ที่ดูห้อยไว้นะครับผม เราก็จะ นี่นะครับผม เป็นผ้า ผ้าไหมนะครับผม เป็นเป็นผ้าไหมหรือเปล่าครับ ไหมจากฝั่งลาวใช่ไหมครับ
จ้ะเป็นไหมจีน
อ๋อไหมจีนนะครับ เดี๋ยวนะครับผม
เป็นผ้าตก
อืม
มีสิบสองสี
ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกดูเลือกชมนะครับผม ว่าจะ เอาไป <laughs> ขายยังไงนะครับผม ก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผม ฝากติดตามนะครับผม ว่าจะ สวยงามยังไงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นผ้าสบาย จาก ฝั่งสปป.ประเทศลาวนะครับผมเป็นผ้าขิดนะครับผม สบายขิดนะครับผม นี่นะครับผมสวยงามมากนะครับผม ผมก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับดูรับชมนะครับผม อยู่ในร้านนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ผ้าสิ้นนะครับผมหรือผ้าถุงนะครับผม ที่เป็น ไหมนะครับผม อันนี้คงจะไม่ใช่อันนี้ใช่ไหมไหมครับ พี่ครับอันนี้ใช่ไหมไหม อันนี้เป็นผ้าฝ้ายนะครับเป็นผ้าฝ้าย ก็จะเป็นผ้าสบายขิดจากสปป.ประเทศลาวนะครับผม จะเอามาขายนะครับผม เป็นผ้าฝ้ายนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นผ้าสบายอีก ชนิดหนึ่งนะครับผมที่มีความสวยสดงดงามนะครับผม แล้วแต่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจะเลือกดูเลือกชมเอานะครับผม นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นขันที่มาจาก นี่ก็มีนะครับผม นี่นะครับผม สวยงามมากนะครับผมแล้วก็เป็น หลายลายนะครับผม เป็นผ้าสบายขิดนะครับผม ครับ นี่นะครับผมเราก็มาดูมาชม ไปฟังเต็มหูดูเต็มตาแล้วนะครับผม เป็น เครื่อง ถ้วยถูโอชามครับ ก็มีของใช้หลายอย่างนะครับผม ผ้าสิ้นนะครับผม นี่นะครับผม ก็จะมีขันนะครับ อันนี้ก็จะมีขันเงิน ขันเงินขันทองนะครับผม เป็นร้านที่ มีผ้าที่สวยงามนะครับผมเยอะแยะนะครับ เราก็มารับดูรับชมกันแล้วนะครับผมเราก็จะออกไปต่อนะครับผม ไปเดินดูต่อนะครับผมว่า ณที่ไหนมีร้านที่สวยงามอีกบ้างนะครับผม เราก็ออกจาก ที่ซื้อผ้าสบายแล้วนะครับผมเราก็มาเจอกันที่ลานพระยานาคราชนะครับผมเราก็ไปซื้อผ้าสบายนะครับผมเอามาขายนะครับผม ผมก็หาทุนหากำไรนะครับผม ไม่ไหวแล้วนะครับผมจะ ขี่รถถ่ายคลิปอย่างนี้ไม่ไหวแล้วนะครับผมก็ ผมก็พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผม มาดูที่ลานพระยานาคราช ที่อยู่หนองคายแห่งนี้นะครับผม ก็ไม่ ใกล้แล้วก็ ไม่ไกลมากนะผมจากวัดรำดวนแล้วก็วัดศรีสุมังนะครับผม ที่วัดแห่งนี้ก็มี สถูปรูปพระเจดีย์นะครับผม ก็เราก็จะ เข้าไปดูใกล้ๆนะครับผม ในคลิปวิดีโอของในลานของพระยานาคราช นะครับผมที่สวยงามมากนะครับผมก็เป็นลานพระยานาคที่ กว้างใหญ่แล้วก็ มีพระยานาคราช รูปปั้นพญานาคราช ใหญ่นะครับ ใหญ่โตนะครับผมแล้วก็สวยสดงดงามนะครับผม ก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผมได้รับดู รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะเข้าไปดู กัน ใกล้ๆนะครับผมกับลานพญานาคที่หนองคายนะครับผม ก็คำขวัญจากหนองคายนะครับผมที่ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนใหม่หรือยังนะครับผม ก็จะมีคำขวัญ ประจำจังหวัดหนองคายนะครับผม มหาประตูสู่อินโดจีนนะครับ ถิ่นวีรกรรมปราบฮ่อ หลวงพ่อพระไสยนะครับผมบั้งไฟพระยานาคราช สะพานสองชาติชัยลาว ฝั่งโขงยาวที่สุดในสยามนะครับผมวัฒนธรรมล้ำค่า ธานีพระอรหันต์นะครับผม อันนี้เราก็มาดูมาชม ใกล้ๆนะครับผมก็จะเป็นน้ำออกจาก ปากของพระยานาคราชนะครับผม นี่นะครับผม ถ้าเรามองไปอย่างนี้นะครับผมเราก็จะเห็น พระพุทธรูป องค์ใหญ่นะครับผมที่อยู่วัด ลำดวนนะครับผม ก็ไม่ไกล นะครับผมจากวัดลำดวนนะครับผมที่นี่นะครับผม ก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย นะครับผมที่หัน หน้าหรือผินพระพักตร์ลงน้ำโขงนะครับ ไปทางฝั่งสปป.ประเทศลาว นะครับผม เราก็มาดู ลาน พญานาคแล้วนะครับผม เราก็จะยังไปต่อนะครับผมณสถานที่ที่สวยสดงดงามครับผมถ้ามองกันอยู่อย่างนี้นะครับผมก็จะเห็น พระธาตุ กลางน้ำจำลอง นะครับ ที่อยู่ ติดกับริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับผม จะไม่เห็นพระธาตุกลางน้ำนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ฤดูน้ำนะครับผม ฤดูน้ำนะครับ ก็จะเห็นแต่น้ำโขงนะครับผม เห็นน้ำโขงที่ กว้างใหญ่ไพศาลนะครับผม กว้างใหญ่มากนะครับผม ตรงที่ผมเดินมานี้ก็จะเป็น วัดศรีสุมังนะครับผม วัดศรีสุมัง หรือมีการประเพณีบุญบั้งไฟอย่างนี้ครับก็จะมีการ เดินแห่ขบวน บั้งไฟนะครับผม ก็จะมีการประกวด ประชันกันนะครับผม ตลาดนัดริมโขงนะครับผม นี่นะครับผมสวยงามมากนะครับผม ถ้าเรามองไปอย่างนี้เราก็จะเห็นพระธาตุกลางน้ำนะครับผมพระธาตุกลางน้ำจำลองนะครับผม เห็นไหมครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับ พระธาตุกลางน้ำจำลองนะครับผม ที่สร้างไว้นานแล้วนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันใกล้ๆนะครับผม ว่าพระธาตุกลางน้ำจะสวยงามมากขนาดไหนนะครับผม เราก็ มาไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ